ทุกสิ่งที่ล้อมรอบตัวเราคือวิทยาศาสตร์ ไม่เว้นแม้แต่ภายในร่างกายคนเรา ทั้งหมดล้วนเป็นวิทยาศาสตร์ เวทมนต์ของวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์โลกให้น่าอัศจรรย์มากขึ้นทุกวัน แต่การสร้างคนที่มีกระบวนการคิดตามหลักวิทยาศาสตร์กลับไม่ใช่เรื่องง่าย องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช จึงถือเอาหลักการสร้างคนให้เกิดการเรียนรู้ และมองทุกสิ่งรอบตัวอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เป็นภารกิจหลัก โดยมุ่งเน้นที่การเรียนรู้จากประสบ
อยากให้ครูพาพวกหนูไปดูธรรมชาติข้างนอก เช่นต้นไม้หรือว่าทะเล
อยากให้อาจารย์พาไปดูเซลล์ของสัตว์จริงๆครับ
ผมอยากให้ครูสอนวิทยาศาสตร์แบบทดลองสารเคมีครับ ผมอยากให้ครูพาไปเที่ยวเชียงใหม่ และพาไปสำรวจสัตว์ตัวจริง ๆ ครับ
อยากไปสถานที่จริงๆของการทดลองห้องปฏิบัติงานของนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับคืออยากให้อาจารย์เปิดเป็นแบบว่าเป็นสารคดีแล้วก็ อธิบายแบบว่าเรียนให้สนุกๆแล้วก็มีสาระเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากขึ้นครับ
จากการที่ได้รับการอบรมวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะนำไปใช้กับเด็กนะคะ ตามวัตถุประสงค์ก็คือยกผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียนของนักเรียนนะคะ ก็คือจะไปเริ่มต้นในระดับชั้นม.1 นะคะ ก็นำไปพัฒนานักเรียน ตามศักยภาพของโรงเรียนนะคะ ตามที่ได้รับการอบรมวันนี้ค่ะ
ในครั้งนี้นะคะ ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณคณะวิทยากรนะคะที่ให้การอบรมนะคะ คิดว่าการอบรมครั้งนี้คงจะนำไปใช้กับนักเรียนในชั้นเรียนได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ทันสมัยได้นำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ คงจะกระตุ้นให้เด็กสนใจในการเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนสูงขึ้นค่ะ
สิ่งแรกที่คิดว่าจะทำก็จะเอาโปรแกรมนี้นะคะ ไปใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนของตัวเอง เพราะว่ายอมรับว่าบางจุดนะคะ โปรแกรมนี้สามารถตอบแทนหรือว่าตอบโจทย์ของการ เรียนรู้ของเราได้ดีกว่า และนักเรียนก็จะได้มีสื่อใหม่ ๆ ที่มาใช้ในการเรียนการสอนเพื่อเร้าความสนใจนะคะ จากเดิมที่ครูคนเดิมสอนเนื้อหาก็เดิมๆนะคะ นักเรียนอาจจะเบื่อบ้าง แต่ถ้าเราเปลี่ยนบรรยากาศใช่ไหมคะ มาใช้สื่อ เด็กก็จะมีความตื่นเต้น และก็สร้างกิจกรรมการเรียนการสอนให้น่าสนใจนะคะ และคิดว่านะคะผลการเรียนของนักเรียนน่าจะดีขึ้นจากกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ครับสำหรับในฐานะที่เป็นวิทยากรนะครับก็ การอบรมครั้งนี้ก็หวังว่าคุณครูนะครับที่รับการอบรมก็จะสามารถนำเอาโปรแกรมตัวนี้นะครับไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้คุณครูนะครับสำหรับ คุณครูหลาย ๆ ท่านที่มีภาระนะครับซึ่งโปรแกรมตัวนี้ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระนะครับของคุณครูนะครับได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อจะได้ให้นักเรียนนะครับมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นนะครับก็หวังว่าโปรแกรมตัวนี้จะน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูทุกท่านที่ได้รับการอบรมในครั้งนี้นะครับ